ประธานสภาเพิ่งผ่านพ้นนะครับ เรียนคณะกรรมการบริหารสภาไลออนส์สากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยนะครับ ปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานะทางการเงินในปีบริหารที่ผ่านมาเราตั้งงบประมาณอยู่ที่สมาชิกคาดการณ์อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อย คนนะครับ โดยเรามีรายรับอยู่ที่ สามล้านสามแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้าบาทห้าสตางค์ หน้าสิบหกนะครับ แล้วเรามีรายจ่ายทั้งหมดอยู่ที่ สามล้านสามแสนหกหมื่นสี่บาทห้าสิบสองสตางค์ เรามีรายได้สูงกว่ารายจ่ายอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทห้าสิบสามสตางค์นะครับ ส่วนงบการเงินนะครับ จะเป็นเอ่อสินทรัพย์หมุนเวียน สินทรัพย์ถาวรต่างๆนะครับ จะมีของทั้งสภาภาครวมและกองทุนต่างๆ จะมีเงินอยู่ทั้งหมดเป็นสินทรัพย์ทั้งหมดนะครับ คิดเป็นมูลค่าแล้วอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนสองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทแปดสิบสี่สตางค์นะครับ โดย สินทรัพย์กับหนี้สิน และทุนต่างๆ จะมียอดเท่ากันนะครับ ส่วนหมายเหตุ หมายเหตุที่หนึ่งก็คือเงินสด เงินสดก็คือเงินที่เราเตรียมเอาไว้เพื่อสำรองจ่าย นะครับ ในกรณีที่เราจะต้องเอ่อไปติดต่อธุรกรรมกับธนาคารกับแบงก์กับไปรษณีย์ต่างๆ สโมสรไลออนส์สากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ จะมีเงินสดอยู่ หนึ่งหมื่น บาท กองทุนสารานุกรมไทยจะมีเงินสดอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็กองทุนวารสารสินสิงโตจะมีเงินสดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท หมายเหตุที่สองก็คือเงินฝากจากสถาบันการเงินต่างๆ จะประกอบไปด้วย สิบสาม บัญชีนะครับ ก็จากเอกสารที่แนบไว้ข้างท้ายนะครับ แล้วก็หมายเหตุที่สามก็คือเป็นลูกหนี้กองทุนต่างๆ จะมีทั้งหมด สิบแปด กิจกรรมนะครับ แล้วก็รายจ่ายค้างค้างจ่าย นะครับ ก็จะเป็นรายจ่ายอื่นๆ หนึ่งพัน บาท ค่าตรวจสอบบัญชี ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายค้างจ่ายอื่นๆ ก็จะมีรวมอยู่ที่ หน้าที่ ยี่สิบสอง นะครับ รายการที่ สี่จุดสาม ถึงรายการที่ สี่จุดสิบ นะครับ จะมียอดทั้งหมดอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นห้าร้อยสี่สิบสี่ บาท ห้าสิบหก สตางค์นะครับ ส่วนกองทุนประชุมใหญ่ภาครวม สามหนึ่งศูนย์ มีรายรับอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท สามสิบแปด สตางค์ มีรายจ่ายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท หกสิบหก สตางค์ จะมีรายรับสูงกว่ารายจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์นะครับ ส่วนงบทางสถานะการเงินจะเป็นสินทรัพย์และหนี้สินกองทุนที่ยกมานะครับ ยอดจะอยู่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด บาท แปดสิบแปด สตางค์ กองทุนกิจกรรมสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ นะครับ จะมีรายรับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาท สามสิบห้า สตางค์ จะมีรายจ่ายอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาท รายรับจะสูงกว่ารายจ่ายอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเก้า บาท สามสิบห้า สตางค์นะครับ ส่วนงบสถานะทางการเงินจะเป็นสินทรัพย์หนี้สินและเงินกองทุนที่ยกมานะครับ ยอดจะเท่ากันนะครับ จะอยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาท แปดสิบเก้า สตางค์ กองทุนสารานุกรมไทยภาครวม สามหนึ่งศูนย์ นะครับ หน้าที่ ยี่สิบห้า นะครับ รายรับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปด บาท สามสิบ สตางค์ รายจ่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสน สองพันเก้าร้อยเก้า บาท เก้าสิบ สตางค์ รายรับจะสูงกว่ารายจ่ายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์นะครับ สำหรับ งบแสดงสถานะทางการเงินสินทรัพย์และหนี้สินกองทุนที่ยกมาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท สิบเอ็ด สตางค์ ส่วนหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จะเป็นกองทุนจัดทำเว็บไซต์การตลาดและการประชาสัมพันธ์ภาครวม สามหนึ่งศูนย์ นะครับ จะมีรายรับอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองร้อยเก้าสิบห้า บาท รายจ่ายจะอยู่ที่ สี่แสน บาท เอ่อ จะเป็นรายจ่ายที่อยู่สูงกว่ารายรับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้า บาทนะครับ ส่วนงบแสดงสถานะทางการเงินสินทรัพย์และหนี้สินและเงินกองทุนสะสมที่ยกมาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบห้า บาท นะ ส่วนหน้าที่ ยี่สิบแปด นะครับ กองทุนเพื่อผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ รายรับจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสองร้อยสามสิบ บาท สี่สิบหก สตางค์ รายจ่ายจะอยู่ที่ สองล้าน เอ้ย สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ รายจ่ายจะสูงกว่ารายรับอยู่ที่ เก้าพัน เจ็ดร้อยหกสิบเก้า บาท ห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ ส่วนงบสถานะทางการเงินสินทรัพย์หนี้สินและเงินกองทุนสะสมที่ยกมาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหนึ่ง บาท ยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ กองทุนวารสารเสียงสิงโตภาครวม สามหนึ่งศูนย์ รายรับจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ห้าสิบสอง สตางค์ รายจ่ายจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาท สามสิบเอ็ด สตางค์ รายรับสูงกว่ารายจ่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกร้อยแปดสิบสอง บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ กองทุนวารสารเสียงสิงโตนี่ก็จะมีสินทรัพย์หนี้สินและเงินกองทุนสะสมที่ยกมารวมทั้งสิ้น หกล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท หกสิบห้า สตางค์ กองทุนสวัสดิการพนักงานรายรับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ รายจ่ายจะอยู่ที่ หกหมื่น หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท รายรับจะสูงกว่ารายจ่ายอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบสี่ บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ งบแสดงสถานะทางการเงินสินทรัพย์หนี้สินกองทุนสะสมที่ยกมาจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นแปดพันแปดสิบแปด บาท เก้าสิบห้า สตางค์ กองทุนชดเชยพนักงานรายรับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาท สิบสี่ สตางค์ รายจ่ายจะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันห้าสิบสี่ บาท รายรับจะสูงกว่ารายจ่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท สิบสี่ สตางค์ งบแสดงสถานะทางการเงินสินทรัพย์หนี้สิน และเงินกองทุนที่ยกมาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามพันหกสิบเก้า บาท แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ สตางค์นะครับ กองทุนเงินสะสมพนักงานรายรับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท รายจ่ายจะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท รายรับสูงกว่ารายจ่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท งบแสดงสถานะการเงินสินทรัพย์หนี้สินเงินกองทุนสะสมที่ยกมาจะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันแปดสิบ บาท ส่วนเอกสารแนบต่างๆ เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านบัญชีผ่านบุ๊กแบงค์นะครับ จะอยู่ที่หน้า สามสิบสี่ ถึง สามสิบเก้าทับหนึ่ง นะครับ ขอ ชี้แจงงบสถานะทางการเงินปีบริหารของสภาผู้ว่าการไลออนภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ